ประเทศ 1 ใน 3 ของโลกเท่านั้น นะครับที่จะรอดจากสถานการณ์เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแต่อีก 3 ส่วน นะครับจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ปัจจัยหลักที่เกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันจนเป็นที่มาของการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ ยังคงไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนั้นดีได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการยุให้ยูเครนเป็นสมรภูมิเพื่อขายอาวุธในการทำสงครามกับทางฝั่งรัสเซียก็ตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้สิ่งที่ถูกจับตามองคงหนีไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่ระบาดในประเทศจีนรวมทั้งสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก สมาชิก EU ก็หนุนบังคับตรวจโควิด -19 นะครับนักเดินทางจากประเทศจีนเสนอมอบวัคซีนช่วยปักกิ่งหยุดการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับบรรดา ประเทศสมาชิกส่วนใหญ่นะครับของสหภาพยุโรปหรือ EU อยากบังคับใช้มาตรการตรวจโควิด -19 ก่อนออกเดินทาง สำหรับนักเดินทางที่มาจากประเทศจีนจากการเปิดเผยของคณะกรรมการยุโรปหรือ EC นะครับพร้อมกันนั้นยังเสนอมอบวัคซีนเพื่อช่วยเหลือนะครับหยุดยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วย ในขณะที่รัสเซีย นะครับปรากฏว่าแอบใช้มือถือ เป็นที่มาของการถูกถล่มนะครับในขณะที่บริษัทพลังงานของ เกาหลีใต้ปรากฏว่าจ่ายเงิน ถึง120 เดือน เป็นบริษัทพลังงานนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เอกเหตุการณ์ที่สำคัญคือการตรวจโควิด -19 คนที่มาจากประเทศจีนก็ปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญติงแผนสกัดผู้เดินทางจากประเทศจีนไร้ประโยชน์นะครับด้านปักกิ่งชี้ปลุกกระแสความมั่นใจชนะศึกสุดท้ายกับโควิด -19 ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในยุโรปมองว่ามาตรการคุมการเดินทางจากจีนมีผลน้อยมาก ในการสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ระบุว่าไวรัสนะครับกลายพันธุ์ในอเมริกันอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่านะครับด้านสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของทางปักกิ่งย้ำในวันพุธที่ผ่านมาว่าจีนจะชนะศึก ครั้งสุดท้ายจากการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างแน่นอน เป็นที่คือฮาวาลาดาเมียปูตินจัดหนักส่งเรือรบฟรีเกตนะครับเรดมิรัน สหภาพโซเวียตนะฮะ กอสคอปนะครับติด missile ไฮเปอร์โซนิกนะครับเซอร์คอนศักยภาพทะลวงระบบแพทริออตของสหรัฐอเมริกาวิ่งเฉียดอังกฤษเข้ามหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อทำการตรวจการ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าผู้นำรัสเซียลงเรือรบฟรีเกต นะครับ หรือเรดมิรัน สหภาพโซเวียตนะครับกอคอฟที่มาพร้อมกับ missile ไฮเปอร์โซนิก เซอร์คอนแบบร่อนสุดล้ำออกเดินทางในภารกิจ ฝึกซ้อมโดยมีเส้นทางผ่านอังกฤษเข้าไปมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดียและกลับไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยัน สมรรถนะ missile ไฮเปอร์โซนิก ตัวใหม่นะครับของรัสเซียสามารถทะลุทะลวงระบบป้องกันทางอากาศแพทริออตของสหรัฐนะได้แบบง่ายดายเลยทีเดียว ในขณะที่ผู้คนกว่า 135,000 คนนะฮะต่อแถวยาวเหยียดไว้อาลัยอดีตพระสันตะปาปา เบเนดิกต์ที่ 16 นะครับที่สื่อผู้ดีให้ฉายาร็อกไวเลอร์ของพระเจ้า สำนักข่าวเอเจนซี่และสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า มีคริสตศาสนิกชนนะครับไม่ต่ำกว่า 135,000 คนต่อแถวถวายความอาลัยพระศพอดีตสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ซึ่งอยู่เหนือพระแท่นภายในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นครวาติกัน มาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมามีรายงานว่านายกรัฐมนตรีของฮังการีวิกเตอร์ออร์แบน ได้เข้าเคารพพระศพรวมถึงนายกรัฐมนตรีอิตาลีเจอร์เจีย เมโรนีก่อนที่จะถูกบรรจุในหีบศพก่อนพิธีศพนะฮะจะเริ่มขึ้น เป็นครั้งแรกในรอบ 100 ปีฮะปรากฏว่าสหรัฐไม่สามารถ โหวตเลือกประธานสภาล่างได้ กลุ่มขวาจัดนะฮะในริพับลิกันชี้ตัวเก่งเควินแมคคาที่ไม่ภักดีต่อทรัมป์ เควินแมคคาที่อดีต สู้ต่อการประกาศนะครับสู้ต่อไปในการชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาที่ถูกเลื่อนมาหลังจากที่สสฝ่ายขวาจัดพรรคริพับลิกันของเขาแตกแถวไม่โหวตให้ เนื่องจากเห็นว่าแมคคาที่ไม่ภักดีต่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มากพอ จนกลายเป็นครั้งแรกในรอบ 100 ปีที่สภาล่างไม่สามารถเลือกประธานได้ในการลงคะแนนในรอบแรก นะครับในขณะที่อเมซอนประกาศชัดเจนว่าจะมีการลดพนักงานกว่า 18,000 ตำแหน่ง มากกว่าแผนเกือบเท่าตัวเพราะสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน นะครับอเมซอนนะยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซของอเมริกัน นะครับประกาศว่าจะตัดลดพนักงานกว่า 18,000 ตำแหน่งจากแรงงานของบริษัท ซึ่งมากกว่าที่เคยเปิดเอาไว้ก่อนหน้านี้โดยให้เหตุผลเรื่องเศรษฐกิจที่ไม่มีความแน่นอนและข้อเท็จจริงที่ว่าบริษัทมีการจ้างงานอย่างรวดเร็วนะครับระหว่างที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 นะครับคำแถลงการของ CEO ของ Amazon กล่าวถึงบรรดา ลูกจ้างพนักงานนะครับที่มีการนำเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับว่าบริษัทได้เคยแจ้งเรื่องการลดตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เมื่อมาถึงตอนนี้บริษัทวางแผนจะลดลูกจ้างนะครับพนักงานกว่า 18,000 ตำแหน่งนะครับ ทั้งนี้ตอนนี้บริษัทประกาศไว้ในเดือนพฤศจิกายนโดยเริ่มให้ลูกจ้างนะครับพนักงานในแผนกเครื่องมืออุปกรณ์ออกไปนั้นระบุว่า Lay off ราวประมาณ 10,000 คนนะฮะซึ่งตำแหน่งที่ถูกตัดลงนั้นจำนวนมากจะเป็นพนักงานที่อยู่ในองค์กรด้าน อีคอมเมิร์ซนะครับด้านทรัพยากรบุคคลของบริษัทและบางส่วนเกิดขึ้นในยุโรปโดย Amazon จะเริ่มแจ้งให้ลูกจ้างพนักงานที่ถูกผลกระทบทราบตั้งแต่ 18 มกราคมเป็นต้นไป ในขณะที่ฉลองกันหนักเลยทีเดียวนะครับนักธุรกิจมุมไบ ปริ้น รูดซิปกางเกงฉี่กลางอากาศนะครับโชว์ไอ้จ้อนใส่เศรษฐีนีอินเดียวัย 70 ปีหน้าตาเฉยบนเครื่องบินแอร์อินเดียเหม็นทั้งลำจากนิวยอร์กเข้านิวเดลี สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าตำรวจนิวเดลี ดำเนินคดีกับนายเชค กา มิชรา นักธุรกิจมุมไบวัย 50 ปี ฐานมีพฤติกรรมรุ่มร่ามในที่สาธารณะ ถึงความผิดอื่นๆหลังจากเจ้าทุกข์เศรษฐีนีภรตะ ราววัย 70 ปีถูกนักธุรกิจมุมไบเมาอย่างหนักปัสสาวะรดเข้าใส่ระหว่างอยู่บนเครื่องบิน อินเดียนะครับบินจากนิวยอร์กมานิวเดลีตั้งแต่ 26 พฤศจิกายนปีที่แล้วตำรวจอินเดียอ้างรู้เรื่องช้าเลยทำคดีนาน Times of India นะครับรายงานว่าการสั่งดำเนินคดีของตำรวจนิวเดลีในคดี ระทึกขวัญเกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาในการแจ้งความ จากผู้โดยสารแอร์อินเดียเที่ยวบิน AI 102 นะครับ route เส้นทางนิวยอร์กนิวเดลีนะครับในคำฟ้องพบว่าผู้โดยสารหญิง อายุราวประมาณ 70 ปีเปิดเผยว่าเธอถูกนะฮะ นายเชกกามิชรานักธุรกิจมุมไบวัย 50 ปีนะครับโดยสารมาใน flight เดียวกันเมื่อ 26 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับปัสสาวะเข้าใส่เธอซึ่งนั่งอยู่บริเวณ Business Class นะครับด้วยความที่เขาเมาจัดระหว่างเครื่องบินเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในเชิงปรากฏการณ์สถานการณ์ที่น่าจับตามองตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้น นะครับเรื่องการขมึงตึงเกลียวระหว่างสหรัฐกับฝั่งของรัสเซีย การที่รัสเซียเอาเรือรบนะครับสำคัญที่ติดจรวดที่เร็วเหนือเสียงเนี่ย ซึ่ง มีการประเมินว่า จรวดชนิดนี้สามารถโจมตีสหรัฐอเมริกาโดยสหรัฐอเมริกา ไม่สามารถที่จะตั้งตัวด้วยซ้ำไป นะครับเหตุการณ์นี้เกิดจากสหรัฐอเมริกาได้มอบนะฮะเตรียมแผนจะมอบ Patriot เครื่องยิงจรวด ไปให้กับยูเครนเพื่อทำการต่อสู้กับทางฝั่งของรัสเซีย ก่อนหน้านี้ปรากฏว่ายูเครนได้ยิงขีปนาวุธตกไปยังค่ายทหารของรัสเซียมีทหารรัสเซียนะครับเสียชีวิตถึง 92 รายตอนแรกก็บอกว่า 80 กว่ารายต่อมาก็มาพบเพิ่มเติม 92 และยืนยันอีกครั้งก็เป็น 96 ราย สาเหตุที่มีคนเสียชีวิตมากก็เนื่องจากนะครับมีการเก็บอาวุธ ไว้ที่บริเวณจุดที่ทหารพักอาศัยอยู่ทำให้การระเบิด เกิดขึ้นและก็การสูญเสียจึงเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นานเพียงวันเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีการจัดหนักส่งเรือรบฟรีเกต นะครับ แอดมิรัลสหภาพโซเวียตนะครับ คอชคอฟเดินทางลาดตระเวนซึ่งเป็นการข่มขู่สหรัฐอเมริกาและกดดันสหรัฐอเมริกาอีกทางหนึ่ง เลยทีเดียว แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะแต่ประเด็นที่สำคัญจนถึงขณะนี้คือเรื่องสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา นะครับอเมซอนปลดพนักงานอีก 18,000 ก่อนหน้านี้ปลดไปอีก 10,000 สำนักข่าว CNN เป็นสำนักข่าวชื่อดังของสหรัฐอเมริกาก็มีการ lay off หรือปลดพนักงานและปิดบางรายการเช่นกัน <coughs> สภาวะโดยรวมตอนนี้ นะครับ ในประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นนะครับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าส่งผลทำให้ค่าเงินของไทยแข็งค่าไปอยู่ที่ประมาณ33บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐ โดยภาพรวมขณะนี้อัตราเงินเฟ้อยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในฝั่งสหภาพยุโรปนะครับราคาน้ำมันยังคงแพงนะครับราคาก๊าซราคาไฟฟ้าราคาน้ำประปายังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้อยู่ในส่วนของหนาวจัดแต่บางส่วนจู่ๆก็เกิดร้อนอย่างกระทันหันขึ้นมานะครับจนถึงขณะนี้ทำให้พลังงานในฝั่งสหภาพยุโรปยังคงพุ่งสูงขึ้นการตกงานการเลิกออฟพนักงานยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นคำเตือนของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นะครับบอกว่า ประเทศ1ใน3ของโลกเท่านั้น นะครับที่จะรอดจากสถานการณ์เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแต่อีก3ส่วน นะครับจะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ปัจจัยหลักที่เกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันจนเป็นที่มาของการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ ยังคงไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนั้นดีได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการยุให้ยูเครนเป็นสมรภูมิเพื่อขายอาวุธในการทำสงครามกับทางฝั่งรัสเซียก็ตาม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วม สนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มันคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวา ปกปักรักษา ชั่วการนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดาทศพิธราชธรรมนำหน้า เพื่อปวงประชาชาติไทยเรานั้น ทุกถิ่นใกล้ไกลพระทรงห่วงใยทั่วกัน สยามมกุฎราชกุมารถวายสัตย์ปฏิญาณครองราชโดยธรรม พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทร เทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวารลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้า ถวายพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทร เทพยาวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำรัชกาลที่10ประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรมขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัยทรงพระเจริญคู่ฉัตรทองและพ้องปวงชนเทวารักเบื้องบน ต่างช่วยดล มนทิพย์มาให้ พเลิงทวาร ลยราชสมบัตินานไกลปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ